ก็ขอให้พี่น้องประชาชนก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เผยแพร่กันไปทั่วโลกนะ แต่นั้นเนี่ยจะบอกว่าตำรวจ ที่ออกมาต่อสื่อมวลชนในการเรียกเรตติ้งในคดีนี้ของกำนันนกเนี่ย นะครับ เบื้องหลังเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับนะ ผมบอกให้เลยว่านะครับนะ เป็นสิ่งที่ ถ้าคนที่ดูหน้าจอคนที่ดูหน้าสื่อ อาจจะชื่นชมยินดีแต่สำหรับโคนันเมืองไทยถุย นะ <laughs> ครับเพราะผมมีข้อมูลว่าเขาติดยาเคดมยาเค ตรวจเยี่ยมอะไรก็เจอยาเค อันนั้นเนี่ยนะครับ อย่าไปหลงเชื่ออะไรที่มันเป็นเรื่องเขาเรียกอะไร ที่ในการให้สื่อปั้นเอาผลงานปั้นเอาทุกอย่าง นะครับนะ ตำรวจทั้ง20กว่าคนนะครับ ผม พูดตรงว่าวันนี้เขาตายทั้งเป็นนะทั้งผู้การนครปฐมทั้งผู้กำกับนครปฐม นะครับผมบอกให้เลยว่าผู้กำกับนครปฐมเนี่ย เป็นคนดีนะครับผมบอกให้เลยว่าเป็นคนที่มีฝีมือนะทำงานเก่ง เราเคยเอาคดีคอลเซ็นเตอร์ไปให้เขาทำ เขาใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึง2วันนะครับนะสามารถเอาเงินคืนได้ให้กับผู้เสียหาย นี่คือสิ่งที่ผมเคยสัมผัสกับเขามานะครับนะแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเป็นเรื่องของ เวรกรรมนะครับที่จะเกิดการยิงกันขึ้นและน้องเนี่ยน้องแบงค์เนี่ยเป็นน้องที่ดีนะก็รู้จักหมดแหละครับน้องแบงค์ก็รู้จักผู้กำกับวชิราที่เสียชีวิตวันนี้ก็รู้จักนะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งทั้งคู่นะ ก็เรื่องนี้ก็ ให้เป็นอุทาหรณ์นะครับนะก็ไม่อยากไปพูดอะไรมากมันเป็นเรื่องที่นะครับเรื่องราว คืนเดียว ทำให้เกิดความเสียหายตามมามากมาย นับไม่ถ้วนนะครับนะ จะดำเนินการอะไรตามกฎหมายก็ดำเนินการไป แต่อย่าไปเหยียบย่ำนะครับองค์กรตำรวจให้มันย่อยยับไปมากกว่านี้เลยนะครับคุณก็เป็นตำรวจเหมือนกันคุณก็เติบโตจากในโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะ คุณก็อย่าทำอะไรที่มันทำให้ องค์กรตำรวจที่ต้องย่อยยับไปมากกว่านี้คาตีนคุณเลย เพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผบ.เด่นนี่ก็ซวยมาตั้ง13เรื่องแล้วนะตั้งแต่ต้นปีจนเกษียณราชการเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่13หรือ14ก็ไม่รู้แต่มีเรื่องหนึ่งของผมเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ที่ในสมัยผบ.เด่นเนี่ย ที่ผมก็เป็นหนึ่งใน13นะครับคดีประวัติศาสตร์ของผบ.เด่นที่ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ คดีนี้นะครับนะก็สงสารองค์กรตำรวจสงสารตำรวจดีๆนะแล้วก็อย่าซ้ำเติมถึงขนาดกระทืบ จนแหลกคาตีนเลยนะการให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับสงสารตำรวจบ้างนะตำรวจดีๆอีก200,000 นายนะเขาก็ตั้งใจทำความดีนะแต่พอมาเจอเรื่องนี้นะประชาชนก็ไม่ค่อยรักและศรัทธาตำรวจอยู่แล้ว พอมาเจอเรื่องนี้แล้วก็เจอชุดนี้มาทำคดีคุณก็กระแทกกระทืบนะ ทั้งเปิดเผยข้อมูลทางลับ ทางอะไรของคุณนะ เพื่อต้องการเรียลิตี้อะไรของคุณก็แล้วแต่นะสุดท้าย นะครับ คนร้ายน่ะ ก็ว่ากันไปตามกฎหมายตามกระบวนการธรรมแต่อย่าทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติย่อยยับไปคาตีนมากกว่านี้เลยผมสงสารผบ.เด่นนะที่ นะครับไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกนะแต่เมื่อมันเกิดแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายตามพอสมควรนะครับนะ อันนี้ก็อยากจะฝากเตือนไปถึง คนกลุ่มหนึ่งนะ คุณก็เป็นตำรวจเหมือนกันผมก็เป็นประชาชนที่รักตำรวจเหมือนกันนะไม่ต้องถึงขนาดที่ต้อง ทำถึงขนาดนี้หรอก นะครับนะ พี่น้องประชาชนครับ เรื่องสุดท้ายที่จะคุยนะ อีกไม่นานนะครับ ก็จะมีการที่จะนะเปิดประเทศให้คนจีนเข้ามามากขึ้นก็เรียกว่า นะเปิดให้ต่างประเทศเนี่ยเข้ามาเที่ยวในเมืองไทย ผมก็เห็นด้วยนะแต่ ระบบตม.นะ ก็ต้องได้ผู้บัญชาการสตม.ที่ดีเข้ามาบริหารเช่นเดียวกัน สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ถือเป็นหน้าตาของประเทศไทย นะที่ผ่านมานะ ก็ มีทั้งดีทั้งไม่ดี สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็อยากจะฝากถึงผู้ใหญ่นะ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับว่าการแต่งตั้งโยกย้ายครั้งนี้นะ ก็หวังว่า คนบางคนเนี่ย ที่มีการไปทำห้องรอแล้วนะ ทั้งที่ คำสั่งแต่งตั้งยังไม่ออกก็อยากจะสมน้ำหน้านะไอ้พวกที่ไปทำห้องรอไว้แล้วนะครับคิดว่าตัวเองได้แน่นะ โดยผ่านเสเก๋นะผมก็อยากถามว่าเป็นเสทหารแล้วไปเกี่ยวอะไรมาเกี่ยวอะไรด้วยกับการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจ เสเก๋เนี่ยนะครับในวงการทหารนะใครๆก็รู้ว่าเป็นใคร นะแล้วมายุ่งเกี่ยวอะไรกับการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจครับพี่น้อง นะคุณอยู่ทหารแต่คุณมายุ่งเกี่ยวกับการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจพี่น้องประชาชนคนในประเทศ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินายพลต่างๆต่างวิ่งหาเสเก๋นะที่เป็นทหารเป็นแค่นักเรียนนายร้อยนะถ้าเทียบกันก็ประมาณรุ่น46นะครับ คนระดับนายพลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติวิ่งไปหาเสเก๋ นะแปลกไหม นะนายพลวิ่งไปหาทหารนะครับไปทำอะไรครับ ไปขอตำแหน่งเลยครับ หรือไปทำอะไรครับ บางคนมั่นใจมากบอกผมคุยกับเสเก๋เรียบร้อยแล้ว นะครับ บางคนถึงขนาดมาดูบัญชีลับของภาคนะพี่น้องประชาชนคนในประเทศพี่น้องข้าราชการตำรวจทั่วประเทศบางคนมาดูบัญชีลับของภาคว่าเฮ้ย บัญชีของมึงเนี่ย มีเว็บพนันออนไลน์เท่าไหร่วะมีบ่อนการพนันเท่าไหร่วะ มีสถานบันเทิงเท่าไหร่วะ มีแรงงานต่างด้าวไหม มีของเถื่อนไหม มีเก็บอะไรบ้างคุ้มกับการลงทุนไหมวะ อันนี้มาดูที่ภาคนะครับผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันผมมีหลักฐานแล้วกันนะ แล้วปรากฏว่า พี่น้องประชาชนคิดดูคุณจะมาเป็นผู้บัญชาการภาค นะซึ่งจริงผู้บัญชาการภาคเนี่ยคือภาระของตำรวจทั่วประเทศ พูดง่ายเลยว่าผู้บัญชาการภาคเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับมีหน้าที่แค่มาหาผลประโยชน์ในการ ลงทุนเท่าไหร่ทอนเท่าไหร่กี่เดือนคุ้มทุน พี่น้องประชาชนคนในประเทศ พี่น้องครับ เป็นผู้บัญชาการภาคมาดูยอดว่าถ้ากูลงทุน200 ล้าน กูจะได้คืนกี่เดือนคืนทุน เนี่ยพี่น้องประชาชนและพี่น้องประชาชนจะไปหวังอะไรกับผู้บัญชาการภาค ในกองบัญชาการภาคนะครับนะ ก็มีแต่ผลประโยชน์ นะครับมีแต่ผลประโยชน์แล้วก็มีการตั้งเป้ามาจากภาคเฮ้ย กูปตสภาค เดือนนี้ทุกโรงพักสั่งมาที่กองบัญชาการตำรวจภูธรของจังหวัดแต่ละจังหวัด สมมติมี9จังหวัด ผู้การจังหวัดต้องรับผิดชอบในการจับเต่าหรือจับสัตว์ป่าสงวน พวกนกเอี้ยง ให้ได้ กี่คดี จับปืนเถื่อนให้ได้กี่กระบอก คุณมีหน้าที่กำหนดเป้าอย่างเดียว แต่คุณไม่เคยรู้เลยว่าการทำงานของตำรวจเนี่ย เขาทำได้ไหม เมื่อเขาทำไม่ได้เขาเลยต้องไปทำอะไรไปเอาตัวเหี้ยในวัดบ้าง ไปจับเต่าในวัดบ้าง ไปหาดูที่มันมีนกเอี้ยงตรงไหนบ้าง แล้วหาคนพวกเสพยามาเป็นเจ้าของนกเจ้าของเต่าเจ้าของตัวเหี้ยเพื่อเอามาทำอะไรเพื่อเอามาเป็นผลงานที่นำเสนอภาค นะครับ นะ พี่น้องประชาชนคิดดู ภาคเนี่ยคือตัวปัญหา ไปกำหนดกฎเกณฑ์ไปออกนโยบายและเก็บตังค์ ในกองบัญชาการภาคเนี่ยนะครับผู้บัญชาการเก็บเงินไม่พอ ยังมีผู้การศูนย์สืบภาคอีกก็เก็บเงินเอาหนักกว่าตำรวจภูธรอีก นะเอาหนักกว่าตำรวจภูธรอีก นี่คือปัญหาของภาคที่ไม่เคยสนใจเลยว่าพนักงานสอบสวนจะทำอย่างไรมีเพียงพอไหม ตัวเลขก็เป็นตัวเลขหลอกๆนะ ผมบอกได้เลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องให้พนักงานสอบสวนเนี่ย นะครับ ที่โยกย้ายฝากเป็นเด็กนายวงนายเวรอะไรต่างๆเนี่ยกลับมาอยู่โรงพักให้หมด นะแล้วคุณให้เขารองรับคดีทุกโรงพัก ทุกคดี นะไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นคดีไหนก็แล้วแต่ ให้รองรับทุกโรงพักได้มาตราศึกเลย นะครับโดยรับคดีรับเลขคดีทุกคดีไม่ใช่รับเป็นหลักฐาน ปัญหาตัวนี้จะได้สะท้อนไปที่งบประมาณของนะครับ ของรัฐบาล เขาได้รู้รัฐบาลจะได้รู้เลยว่าสำนักงบที่มีการตัดเงินของสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกไปเนี่ย นะ เราจะได้เอามาเป็นตัวนี้ในการที่ไปยืนยันกับสำนักงบได้ว่านี่ไงครับ พนักงานสอบสวนผมมีคดีทั้งหมดพนักงานสอบสวนคนหนึ่งมีคดี500คดี ทั่วประเทศอ่ะมีคดีเกิดขึ้นทั้งหมดนะ500,000 คดี จากเดิมที่คุณเนี่ยไม่รับคดีหมกเม็ดไปเป็นหลักฐานไปเป็นหลักฐานเนี่ยนะแล้วก็บอกว่า โรงพักตัวเองไม่มีคดีเกิดขึ้นมีการปราบปรามได้ผลงานเลิศหรูอลังการ รถหายคันหนึ่งนะแต่จริงอ่ะรถหายไป100แต่มึงไม่ยอมรับคดีมึงก็เลยลงเป็นประจำมันเป็นหลักฐาน นะแต่ถ้ามึงรับคดีทุกคดีเป็นเลขคดีเนี่ยผมเชื่อว่ารถทั่วประเทศหายจำนวนมาก นะอันนี้คือ สังคมตำรวจที่ผ่านมา ทั้งหมกเม็ดทั้งซ่อนเร้นทั้งอำพราง ถ้าคุณรับคดีให้กับประชาชนและคุณแจ้งความคืบหน้าให้กับประชาชนตามระเบียบเลยทุก15 วันหรือทุก1 เดือน ประชาชนก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของการติดตามคดีเลย เพราะเขารู้ความคืบหน้าคดีว่าคดีเขาไปถึงไหน ปัญหาต่างๆเหล่านี้ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวได้รับการแก้ไข และคุณสามารถเอาตรงนี้นะครับ รวมแล้วไปต่อรองกับสำนักงบประมาณได้ว่า พนักงานสอบสวนขาดแคลน 2,000 คน ถ้าได้พนักงานสอบสวน 2,000 คนมาเพิ่มเติม ก็จะสามารถรองรับคดีที่เกิดขึ้นทั่วประเทศได้ นี่คือการแก้ปัญหาอย่างถูกต้องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 2ชุดปราบปราม นะ เรื่องน้ำมัน ไม่ใช่ผู้กำกับมีเงินให้แต่อมไว้ ส่งไปให้รองผู้กำกับปราบปรามแต่รองผู้กำกับปราบปรามอมให้ลูกน้องไปหาค่าน้ำมันเอาข้างหน้า มึงจะไปตีไก่อะไรลงมึงอันนี้ก็ต้องไม่มีนะ สิ่งต่างเหล่านี้นะครับ ผมคิดว่า พวกนี้ เดี๋ยวก็รู้ว่าต่อไปจะเป็นยังไงผมยังไม่อยากเอ่ยแต่ขอให้รู้ว่า แนวความคิดที่เราจะยื่นหนังสือต่อนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยในการแก้ปัญหาภาพรวมของประเทศในเรื่องของตำรวจชั้นผู้น้อยนะ เรามีนะครับการคิดเห็นของตำรวจชั้นผู้น้อยที่ร้องเรียนเรามา เราก็จะทำเป็นโปรชาร์ตทำเป็นหนังสือเลยเสนอผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับว่า สิ่งที่พี่น้องข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยทั่วประเทศ ร้องเรียนเรามา เราเก็บข้อมูลนี้มาไม่ต่ำกว่า2ปีนะครับที่เราจะนำเสนอให้มีการแก้ไขเพื่อตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับจะได้รับการเยียวยาแก้ไขปรับปรุงนะทุกเรื่องทุกราวไม่ใช่เฉพาะเรื่อง นะครับ สำนวนการสอบสวนแม้กระทั่งสภาพความเป็นอยู่แฟลต คนที่ออกไปแล้วนะ ย้ายโรงพักไปแล้วคุณต้องคืนห้อง ให้กับตำรวจที่มาใหม่ทันที ไม่ใช่ว่า กูเป็นผู้กำกับ สมมตินะครับเป็นผู้กำกับโรงพักหนึ่งเกรด A พอย้ายไปอยู่โรงพักที่สอง ไอ้โรงพักที่ห้องเรียนที่อยู่ที่โรงพัก เอาไปให้คนอื่นเช่า นะและคนที่มาใหม่ก็ไม่มีห้อง มันจะเป็นลูกโซ่เป็นวงกว้างทั่วประเทศไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ จะต้องไม่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน สอง เรื่องทรงผม ชุดปราบปราม นะจะต้องไม่มีการตัดทรงผมทรงเกรียน เหมือนในอดีตหรือปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณไปที่ไหนเขาก็รู้คุณเป็นตำรวจแล้วคุณจะไปสืบสวนยังไง ถ้าพนักงานสอบสวนเนี่ยผมเห็นด้วยเพราะต้องอยู่โรงพักแต่ชุดสืบสวนเนี่ยต้องให้เขาฟรีสไตล์ นะ modern dog ไป นะครับ3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้เขาแต่งตัวตามประเพณี เพื่อไม่ให้เขาถูกยิงตาย ถ้าเขาทรงผมเกรียนเนี่ยเป็นตำรวจเนี่ย คนร้าย3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็รู้ว่านี่เป็นตำรวจเขาก็ยิงตำรวจตาย ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขทุกอย่างตั้งแต่สวัสดิการทุกอย่าง ทั้งค่าสำนวนคดีไม่มีหัวคิวเบี้ยเลี้ยงไม่มีการอม ผมเชื่อว่าทุกอย่างจะดีขึ้น นะครับนะเอาไว้เดี๋ยวมีเวลามาคุยกันนะครับนะผมเชื่อว่ารัฐบาล นะครับ ชุดใหม่เนี่ย ยังไงก็ไม่กล้าโกงนะยังไงก็ไม่กล้าโกง เราต้องรอดูเวลาไปแต่ผมเชื่อว่าภายใน6 เดือนเนี่ย ไม่กล้าโกงแต่หลังจาก6 เดือนไม่รู้เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะก็วันนี้ก็ขอบคุณ แฟนคลับของโคนันเมืองไทยทุกๆท่านทั้ง TikTok ทั้ง YouTube นะสิ่งที่เรามาพูดนี่นะครับไม่ต้องการโจมตีใครไม่ต้องการใส่ร้ายใครแต่นำมาเตือนภัยนำมาเตือนผู้ใหญ่ให้รับรู้ข้อมูลข่าวสารผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสวัสดีครับ